โอ้สวัสดีครับผม สวัสดีครับผม เจอกันอีกแล้วกับจ่าโออเมริกา AROUND THE WORLD <laughs> คือคลิปนี้ทุกท่าน อาจจะเคยเห็นแล้วนะครับ อาจจะเห็นแล้วเป็นคลิปของ Mathichon ออนไลน์นะครับ ที่ได้มีการสัมภาษณ์ตัวจ่านะครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณ Mathichon ออนไลน์ที่ให้โอกาสจ่าได้ไปนำเสนอหรือเผยแพร่ข้อมูลเกี่ยวกับทหารอเมริกันเชื้อสายไทยนะครับ หรือว่ามุมมองความคิดหรือการทำงานหรือการปฏิบัติหน้าที่หรือการตัดสินใจของทหารอเมริกันนะครับ ก็ต้องขอบพระคุณอย่างสูงนะครับ <laughs> คือคลิปเนี่ยจริงๆแล้วสัมภาษณ์ยาวและนานมากนะครับ แล้วน้องที่สัมภาษณ์จ่าเนี่ยก็น่ารักมากๆเลยนะครับ ต้องขอบคุณจริงๆที่ให้โอกาสจ่า วันนี้จ่าขอ ทำคลิป reaction คลิปตัวเองแล้วกัน แล้วก็มานั่ง <laughs> ดูตัวเองพูดเพราะว่า ถ้าใครตามจ่าก็จะเห็นคลิปจ่าที่จ่าทำแบบ ไม่ได้ตัดต่อแบบคือพูดแบบยาวๆแล้วก็มันยาวไปเนาะแต่คลิปเนี่ยของ Mathichon ออนไลน์เนี่ยเขาก็มีการตัดแล้วก็กำชับ ให้คลิปมันสั้นและน่า มีอรรถรสเพิ่มมากขึ้นแล้วกันนะมีสีสันมีเพลงมีอะไรตัดต่อแบบระดับ professional นะของจ่าก็เป็นคลิปแบบลูกทุ่งอ่ะ อัดเสร็จปุ๊บแปะปุ๊บใส่ watermark ปุ๊บอัปโหลดเสร็จเลย แต่วันนี้ เดี๋ยวมาทำ reaction แล้วกันว่าดูซิว่า จะหัวเราะคลิปตัวเองหรือเปล่านะครับเดี๋ยวไงมาฟังพร้อมกับจ่า มา จัดไป
กองทัพอเมริกาเนี่ยเราไม่มีเลยไม่มีรุ่นไม่มีพี่ไม่มีน้องเราจะสนใจเรื่อง mission ความรับผิดชอบของสายงานของเราเท่านั้นครับเราจะไม่สนอย่างอื่นเลย เราเห็นครูฝึกมาตะโกนวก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 เนี่ยนั่นแหละเขาทำได้มากที่สุดไม่สามารถแตะเนื้อต้องตัวทหารได้เลยปลายนิ้วปลายเล็บคุณก็แตะไม่ได้ในเหตุการณ์ถูกซ้อมหรือแตะเนื้อต้องตัวหรือว่าถูกทำร้ายร่างกายเนี่ยผมว่าเปอร์เซ็นต์อยู่ที่ 0% แต่โดยการที่ประท้วง movement เปลี่ยนแล้วก็กฎหมายต่างๆในอเมริกาเปลี่ยนเราก็ต้องเปลี่ยนด้วยจนเดี๋ยวนี้หญิงกับหญิงชายกับชายเข้ามาในกองทัพเหมือนคนธรรมดาชายกับชายสามีกับสามีที่อยู่ที่บ้านเขาก็ได้สวัสดิการครบพร้อมหมด กองทัพเปิดแขนอ้ารับ นายพลของอเมริกาออกไปอะไรเงี้ยมันเขาจะไม่สามารถเล่นการเมืองประมาณ3หรือ4ปีแต่มันมีกฎหมายตรงนั้นอยู่ว่าห้ามเล่นการเมืองพอคุณอยู่นอกเครื่องแบบคุณจะไปบอกคุณรักใครชอบใครตามสบายแต่ถ้าคุณอยู่ในเครื่องแบบอยู่ในพื้นที่ข้าราชการคุณต้องทำงานอยู่ตรงนั้น เราซื่อสัตย์เราภักดีต่อผบ.ต่อหัวหน้าแต่มันจะมีคำคำหนึ่งกองทัพสอนจ่าเรา loyalty กับคนใดหรือกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งได้แต่ยูไม่สามารถเป็น blind loyalty ได้ตาบอดแบบจงรักภักดีจนตาบอด กองทัพบกเนี่ยถือว่าใหญ่สุดละ ก็เป็นพี่ใหญ่สุด ถ้าจัดเดาไม่ผิดประมาณ 500,000 กว่าคนครับทหารอากาศกับทหารเรือก็อยู่ประมาณที่ 400,000 นิดๆแล้วเล็กลงมาอีกก็นาวิกโยธินเล็กลงมากว่านั้นอีกก็ Coast Guard แล้วก็ Space Force ก็กองทัพอวกาศที่เพิ่งเกิดขึ้นมาใหม่ไม่กี่ปีมานี้ครับผม กองทัพอเมริกาไม่มีการเกณฑ์ทหารแล้วเขามีแผนกเขาเรียกว่า recruiter recruiter กับแมวมองนี่แหละจากก็ cover ในพื้นที่ที่กว้างๆนะไปหาไปโรงเรียนไปมัธยมไปคุยกับคนแต่เรามีทีมของเราที่เราดูแลอยู่ก็ถ้าพูดถึงเนื้อที่ก็ประมาณ 1/3 ของประเทศไทยครับที่จะควบคุมอยู่แล้วก็ไปคุยกับน้องๆไปคุยกับครูไปคุยกับผู้ใหญ่บ้านไปคุยกับต่างๆเพื่อเขาเรียกว่า public relation นะครับเราก็สร้างความสัมพันธ์กับชุมชนต่างๆแล้วก็ให้ลูกน้องเราเนี่ยไปคุยกับน้องๆแล้วก็เชื้อเชิญน้องๆมาเป็นทหารเรียกว่า recruitment นะครับ คล้ายครับแต่สัสดีเนี่ยเขานั่งรอเนาะเพราะว่าน้องๆพวกนี้เขาต้องมาเกณฑ์ใช่ไหมครับแต่ของอเมริกาเนี่ยมันเหมือนขายของทำไมจ่าถึงพูดใช้ว่าคำขายของเพราะว่ากองทัพอากาศก็มีแผนกนี้นะเขาก็ต้องหาคนเข้ากองทัพอากาศของเขากองทัพเรือก็มีแผนกนี้กองทัพบกก็มีกองทัพนาวิกโยธินก็มีทุกๆคนมีแผนกนี้ที่ต้องไปขายของเขาว่าทหารเรือดียังไงทหารบกดียังไงแล้วมันมีการแข่งขันในนั้นเป็นเซลแมน ถูกต้องครับแต่คือต้องเข้าใจอย่างหนึ่งว่าสวัสดิการทุกกองทัพเท่ากันหมดเลยเหมือนกันหมดแม้กระทั่งเงินเดือนหรือว่าสวัสดิการหรือเบี้ยเลี้ยงพิเศษเนี่ยเงินเท่ากันหมดแต่ตรงที่ว่าเรามาขายเราไปขายของตรงที่ว่าอ่ะใครไม่อยากไปออกบู๊ไม่อยากไปออกรบไม่อยากไปถือปืนอ่ะเข้าทหารเรือก็ได้หรือโคสการ์ดก็ได้ไอกองทัพอากาศเขามีเครื่องบินเยอะแต่จ่าก็เอาไปขายของกันอ้าวกองทัพเรือก็มีเครื่องบินของเราเองก็มีการขายของอะไรประมาณนี้ครับ น้องหลายๆท่านเนี่ยนะครับเขาก็จะเข้ามาเขาก็จะคิดว่าทหารอากาศดีสุดทหารอากาศสุดยอดสุดอะไรประมาณนี้รองลงมาก็ทหารเรือทหารบกนี่สุดท้ายอะไรประมาณนี้เหมือนกันครับเมืองไทย มีน้องๆหลายๆท่านคิดแบบนั้นเหมือนกันแต่สุดท้ายมาเนี่ยจะบอกเขาเลยนะครับเวลาน้องๆมาศึกษามาเป็นทหารในอเมริกาเนี่ยการใช้ชีวิตอยู่ในค่ายเนี่ยแต่ละกองทัพไม่แตกต่างกันไม่แตกต่างกันเลยคล้ายกันหมดคุณขับรถเข้าไปในค่ายคุณทำงานพอคุณทำงานเสร็จคุณขับรถกลับบ้านไอการแตกต่างของแต่ละกองทัพเนี่ยมันอยู่ตรงที่ deployment deployment คืออะไร deployment คือการถูกส่งออก ไปทำภารกิจต่างๆ 6-9 เดือนตรงนี้แหละที่แต่ละกองทัพไม่เหมือนกันและหลายๆท่านจะมีความรู้สึกว่ารักหรือไม่ชอบหรือไม่รักหรือไม่ชอบกองทัพอเมริกาก็เพราะว่า deployment นี่แหละเพราะว่า 6-9 เดือนเนี่ยเวลาคุณถูกส่งออกไปเนี่ยคุณจะเรียนรู้อะไรหลายๆอย่างจากกองทัพเลย จ่าเข้าบรรจุปี 2001 เมษา อีกไม่กี่เดือนตึกถล่มไปรายงานตัวที่ญี่ปุ่นที่เรือ USS Kitty Hawk ที่ประจำการอยู่ที่โยกุสกะในประเทศญี่ปุ่น 9/11 ก็เป็นเหตุที่ทำให้จ่าได้เข้าไปในร่วมในสงครามเรือของจ่าเป็นเรือบรรทุกเครื่องบินที่ถูกส่งออกไปภายใน 72 ชั่วโมงหลังจากเหตุเกิดขึ้นเราก็เข้าไปครับจ่าก็ได้มีประสบการณ์ได้ร่วมสงครามมาแล้ว2สงครามกับกองทัพเรืออเมริกาก็มี Enduring Freedom นะครับตึกถล่ม 9/11 แล้วก็สงครามอิรัก Iraqi Freedom มาแล้วไปมาแล้ว2สงครามแต่ด้วยการที่ว่าเป็นทหารเรือนะครับถ้าอย่ามีภาพว่าจ่าไปวิ่งไล่ยิงปืนหรือว่าอะไรนะคือเราเป็นทหารเรือก็อยู่ในเรือนะครับแต่ว่าเราก็อยู่ในแอเรียนั้นครับผม แต่กองทัพอเมริกามีทั้งหมด9ขั้นชั้นประทวนเพราะเราบวกกับพลทหารชั้นที่1พลทหารชั้นที่2พลทหารชั้นที่3ประเทศไทยโครงสร้างยศคล้ายกับอเมริกาแต่เรามองกัน6ขั้นไงของอเมริกา9ขั้นเพราะเราบวกพลทหารเป็น9ขั้นขึ้นไปเพราะฉะนั้นยศหรือว่าการเรียกยศเนี่ยไทยกับอเมริกาคล้ายกันเพียงแค่เมืองไทยไม่ได้บวกพลทหารเข้าไปเพราะว่ายังติดกับการเกณฑ์ทหารอยู่แต่ของอเมริกาเขายกเลิกการเกณฑ์ทหารไปแล้วแต่เขาปรับโครงสร้างยศโดยการเอายศพลทหารบวกเข้าไปกับยศทหารที่มีอยู่แล้ว จะเชื่อว่าในอดีตคงมีครับเพราะว่ากองทัพจะมาถึงตรงจุดนี้ได้คงผ่านอะไรมาเยอะพอสมควรนะครับแต่ในช่วงเวลาที่จ่าบรรจุมาแล้ว20ปีเนี่ยขั้นยศที่จ่าได้เลื่อนขั้นหรือเพื่อนๆจ่าที่เราเคยมีประสบการณ์ร่วมกันเนี่ยคือทุกคนได้เลื่อนขั้นจากตัวเองด้วยตัวเองด้วยผลงานของตัวเองด้วยสิ่งที่เราไปเรียนรู้ศึกษาและทำข้อสอบและสอบเลื่อนขั้นเองและโครงสร้างของมันเนี่ยจ่าเชื่อว่าเนี่ยถ้าเป็นตาชั่งเนี่ยโครงสร้างนี้คือตาชั่งนี้แบบอยู่ตรงกลางเลยครับตรงมาก ยกตัวอย่างนะครับเมื่อก่อนเนี่ยแอฟริกันอเมริกันหรือพี่คนดำเข้ามาได้แต่ไม่สามารถทำงานบางอย่างในกองทัพได้ เขาก็ต้องสู้เพื่อ human right หรือ equal opportunity กับความเท่าเทียมกันของการคำว่ามนุษย์กว่ากองทัพจะมาผ่านตรงจุดนั้นได้ก็เจอเยอะพอสมควรนะครับแล้วอย่างกับเส้นสายช่วยเหลือกันเองเนี่ยจ่าเชื่อว่ามันมีแน่ในอดีตแต่ด้วยการที่จ่าพูดในประสบการณ์จาก 20 ปีที่ตัวเองเป็นมายังไม่เคยเจอ มีโรงเรียนจ่าโรงเรียนนายสิบอะไรประมาณนี้จ่าเคยได้ยินนะแต่ของกองทัพอเมริกาเนี่ยเราไม่มีเลยเรามี standard เดียวเรามีมาตรฐานเดียวคุณไป Basic Training 8 อาทิตย์ทุกคนผ่านตรงนั้นหมดพอเราจบมาเราพูดเสียงเดียวกันเราเรียนหลักสูตรเดียวกันเราทำซ้ายหันเราซ้ายหันเหมือนกันเราทำวันทยาหัตถ์เราทำวันทยาหัตถ์เหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่มีครับไม่มีรุ่นไม่มีพี่ไม่มีน้องพอเราเข้าไปเราจะเน้นว่าหน่วยของเราจะเดินหน้าไปอย่างไร เราจะสนใจเรื่อง mission กับความรับผิดชอบของสายงานของเราเท่านั้นครับเราจะไม่สนอย่างอื่นเลยเราจะหา และช่วยเหลือคนที่ต้องการความช่วยเหลือระบบพี่ระบบน้องเนี่ยมันต้องคำนึงถึงความ รับผิดชอบของเราที่เรามีต่อให้กับองค์กรเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเรารู้ว่าคนนี้ทหารคนนี้ไม่ได้เรื่องแล้วเราสอนแล้วสอนแล้วสอนอีกไม่ได้เรื่องเราก็ต้องตัดครับผม คือแบบนี้ครับอย่างที่จ่าได้พูดไป8 อาทิตย์ที่ทหารชั้นประทวนทุกท่านที่ผ่านไปเนี่ยนั่นคือมาตรฐานนั่นคือมาตรฐานแล้วเขาจะถูกฝึกและช่วง8 อาทิตย์เนี่ยคือช่วงฝึกพอคุณจบมาแล้วเนี่ยคุณรับผิดชอบในเนื้อที่ของคุณเองถ้าคุณเลือกที่จะให้ผมยาวเพราะคุณไม่อยากตัดไม่ตามวินัยผมไม่ต้องไปตะโกนกับคุณหรอกถ้าผมเป็นหัวหน้าคุณนะผมก็จะถามโอเคคุณไม่เขียนนะผมเขียน report คุณแค่นั้นจบคุณทำอีกรอบ2โอเคผมเขียน report คุณอีกครั้งพอ3ครั้งเมื่อไหร่ผมก็ส่งไปให้เขาคัดเขาออกแล้วกันเพราะว่าผมไม่ต้องไปตะโกนใส่คุณหรอกมันตะโกนมันเสร็จแล้วไงมันผ่านมาแล้วที่8 อาทิตย์ที่ผ่านมาน้องๆเจอหลักสูตรทุกคนเจอหลักสูตรเหมือนกันหมดแล้วถ้าเขาเลือกที่จะไม่ทำตามวินัยเราก็ไม่ต้องไปตะโกนเขาเราไม่ต้องแตะเนื้อต้องตัวเขาเราก็แค่บอกว่า เราอาจจะเตือนเขาครั้งแรกก่อน นะเตือนแบบพูดกัน ครั้งที่2เราอาจจะเขียนลายลักษณ์อักษร ครั้งที่3ลายลักษณ์อักษรแล้วเราก็ไปตัดเขาออกเพราะว่าคือมันยากแล้วยากที่คนนี้จะสอนเขาแล้วมันก็มีครับคือสุดท้ายมาเนี่ยที่จ่าพยายามพูดว่าทำไมอเมริกาถึงทำแบบนี้เพราะว่าถ้าเราไปเป็นครูฝึกและเป็นหัวหน้าผมไปแตะเนื้อต้องตัวเขาเนี่ยผมผิดนะผมจะเอาเรื่องแบบเอาเรื่องนั้นมาเครียดทำไมถ้าทหารคนนั้นเลือกที่จะไม่ทำตามผมก็เขียน report แล้วก็หาวิธีทางให้เขาออกจากกองทัพแค่นั้นจบแล้วผมจะสอนให้ลูกน้องผมตลอดเลยนะและจ่าเชื่อว่าหลายหลายหน่วยก็มีในระดับหัวหน้าก็คิดคล้ายๆจ่าเราต้องดูแลกองทัพโดยการที่อย่าให้เนื้อที่แก่คนที่ไม่อยากเป็นทหารเราไม่ต้องพูดอ่ะ คุณผ่านมา8 อาทิตย์คุณรู้หมดแล้วอ่ะไม่งั้นคุณไม่จบใช่ไหมมันถูกสร้างมาแบบนี้ครับเราไม่จำเป็นต้องไปตะโกนโหวกเวกหรือว่า แล้วก็อีกอย่างหนึ่งผมขอพูดไว้ว่า8 อาทิตย์แรกเนี่ยคุณเรียนจบไปแล้วคุณไปเป็นทหารปี2ปีย้อนหลังเนี่ยผมจะมีอำนาจให้น้องๆพวกนี้เฮ้ย คุณเดินไม่ตรงหรือว่าคุณไม่ตัดผมวิดพื้น20ทีผมทำไม่ได้นะทำไม่ได้คือเราทำได้ถ้าเราออกกำลังกายด้วยกันนะมันจะมีทุก3วันต่อ1อาทิตย์เราจะมีการออกกำลังกายตอนนั้นเราทำร่วมกับเขาได้แต่ถ้าอยู่ดีๆแล้วผมไปบอกเขาให้กระโดดตบ20ทีผมไม่มีอำนาจทำแบบนั้นนะไม่มี
อืม
ทำไม่ได้ คือไม่มีครับผมมันโง่มากๆครับถ้าใครที่คิดที่จะทำแบบนั้นนะ เอาอย่างเช่นบริษัทข้างนอกจะมาทำงานแต่บริษัทข้างนอกตรงนั้นเนี่ยมันก็ไม่ได้ผ่านตรงกับทหารอยู่แล้วเพราะว่าเขาไปเดียวกับกระทรวงกลาโหมแล้วเขาก็ได้งานมาหรือว่ากระทรวงกองทัพเรือกระทรวงต่างๆเขาก็เข้ามาทำงานมันก็เลยไม่มี อะไรที่ต้องทำให้ต้องไปคอร์รัปชันในกองทัพแผนกอะไรที่จะมีการคอร์รัปชันมากที่สุดก็คงเป็นแผนกจ่าเนาะอย่างกับคนมาฝากเฮ้ยอยากช่วยลูกช่วยหลานช่วยนู่นช่วยนี่ช่วยให้เขาหางานเดี๋ยวผมเอาเงินใต้โต๊ะแต่กองทัพของเราหน่วยเราเนี่ยเราถูกเลยเราบอกว่าอย่านะอย่าให้ผมจับคุณได้นะเพราะคุณก็คงต้องไล่ออกวันนั้นแล้วผมจะทำไปทำไมเพื่อเงินก้อนเล็กๆกับเงินเดือนแล้วก็อายุรัฐการที่ผมเป็นมาเกือบ20ปีมันไม่คุ้มค่ามันไม่คุ้มค่าแล้วถ้าถูกจับได้เนี่ยผมก็ถูกไล่ออกมันไม่มีการวิ่งเต้นน่ะอย่างกับถ้าผมถูกรับเงินมาเพื่อ ดันน้องคนนี้ให้เป็นทหารเรื่องแดงมาโยกย้ายผมไปอยู่ที่อื่นให้เรื่องมันเบาลงแล้วย้ายกลับมามันไม่มีแบบนั้นคือถ้าคุณแดงเมื่อไหร่คุณผิดแล้วเขารู้แล้วเขาหาความผิดได้นะถ้าคุณผิดจริงอ่ะคุณถูกไล่ออกแล้วคุณไล่ออกเนี่ยคุณจะไปทำงานที่ไหนข้างนอกยากเพราะข้างนอกเขาจะถามเลยว่าช่วงเวลาที่คุณหายไป20ปีเนี่ยคุณหายไปไหนมาเรื่องรับเงินใต้โต๊ะหรือว่าเซ็นให้จากขาวเป็นดำดำเป็นขาวเนี่ยทหารคนนั้นทำนะครับเขาคือคนโง่ครับผมและถ้าเมื่อเขาทำผิดเนี่ยนะถึงแม้เขาจะจบมารุ่นเดียวกับผมหรือว่าเป็นพันจ่าในยศเดียวกับผมผมไม่มีความสงสารเขาเลยแต่จ่าว่ามันคงมีแหละแต่ว่าในช่วงเวลา20ปีของจ่าที่จ่าเป็นทหารมานะครับถ้าใครทำผิดหรือว่าคอร์รัปชันเนี่ยอยู่ไม่นานหรอกครับคือพอคุณออกจากเครื่องแบบเนี่ยอำนาจคุณหมดทันทีคุณเดินออกจากค่ายอำนาจทหารคุณก็หมดทันทีคือเวลาเรือรบออกไปนอกทะเลเรือรบนี่คือมีขีปนาวุธมีทุกอย่างครบพร้อมหมดแต่พอเรือลำนั้นกลับมาค่ายในอเมริกาเมื่อไหร่เรือลำนั้นถูกปลดอาวุธหมดเลยนะไม่มีอาวุธกลับเหมือนกันเราออกไปจากค่ายเนี่ยปืนสักกระบอกที่เดินอยู่ในค่ายเนี่ยเราก็ไม่มีสักกระบอกเลยเราไม่สามารถเอาของหลวงออกไปได้เพราะฉะนั้นคุณเดินออกนอกค่ายเมื่อไหร่อำนาจต่างๆคุณก็หมดแล้วเมื่ออำนาจต่างๆของคุณหมดเนี่ยคุณจะเอาอำนาจนั้นไปทำอะไรข้างนอกในทางที่ผิดมันก็ไม่ได้แล้วเพราะคุณไม่มีอำนาจตำรวจมาผมไปขับรถแล้วผมเมาผมก็ถูกจับถูกจับทันทีอ่ะคุณจะเป็นยศอะไรสูงไงตำรวจพวกนั้นก็ไม่สนใจเพราะคุณทำผิดเพราะคุณก็คือพลเรือนแล้วก็ถึงแม้คุณจะเป็นทหารคุณไม่มีอำนาจอะไรทั้งนั้นคุณถูกจับ ใช่ครับเพราะเราคือทหารของประชาชนจริงๆครับ ต้องกลับไป8อาทิตย์ที่จ่าพูดถึงนะครับ8อาทิตย์พูดถึงเนี่ยเราเห็นครูฝึกมาตะโกนวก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 เนี่ยนั่นแหละเขาทำได้มากที่สุดไม่สามารถแตะเนื้อต้องตัวทหารได้เลยปลายนิ้วปลายเล็บคุณก็แตะไม่ได้เพราะฉะนั้นไอเหตุการณ์ที่จะถูกซ้อมหรือแตะเนื้อต้องตัวหรือว่าถูกทำร้ายร่างกายเนี่ยผมว่าเปอร์เซ็นต์อยู่ที่ 0% เพราะว่าครูฝึกคงโง่มากๆถ้าเขาทำวันนั้นนะแล้วผมก็ไม่รู้ว่าเหตุผลอะไรที่เขาต้องทำมันไม่มีเหตุผลเลยเพราะว่าเขาฝึกเสร็จเขาก็กลับบ้านแต่คราวนี้เนี่ยช่วงในเวลาฝึกมีการเสียชีวิตไหมมีครับเพราะพวกน้องๆก็อาจจะ condition อาจจะไม่พร้อมอาจจะออกกำลังกายไม่ทันหัวใจช็อกวายเนี่ยมันก็เป็นตามธรรมชาติที่เป็นเหตุที่ สุดวิสัยจริงๆไม่ได้มีการเพ่งเล็งหรือว่าจะแบบว่าเฮ้ยน้องคนนี้จะจัดการน้องคนนี้ไม่มีแบบ เราซื่อสัตย์เราภักดีต่อผบ.ต่อหัวหน้าต่อต่างๆเนาะแต่มันจะมีคำคำหนึ่งที่กองทัพสอนจ่าเรา loyalty กับคนใดหรือกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งได้นะในสายงาน แต่มันจะมีอีกอย่างหนึ่งที่เขาสอน you ไม่สามารถเป็น blind loyalty ได้ทำเป็นไม่รู้ไม่เห็น หรือทำเป็นคนตาบอด ตาบอดแบบจงรักภักดีจนตาบอด ทหารเขาก็จะพูดเรื่องนั้นเหมือนกัน แล้วเขาจะสอนเราว่าเราไม่สามารถเป็น blind loyalty ได้ สุดท้ายมาเนี่ยคุณจะ loyalty หรือภักดีกับใคร คุณจะภักดีกับผบ.หรือคุณจะภักดีต่อองค์กรคำตอบก็คือเราภักดีต่อผบ.แต่เมื่อเรารู้ว่ามันข้ามเส้นเมื่อไหร่ ความภักดีที่เรามีให้ เราต้องยึดมั่นกับจุดประสงค์ขององค์กรเรา ก็คือความถูกต้องนั่นเอง ผมภักดีในงานและผมเพราะผมเชื่อว่าถ้าผมภักดีกับหัวหน้าเนี่ยหัวหน้าก็มีความรับผิดชอบในสิ่งที่เขาทำแล้วสิ่งที่เขาทำมันก็จะช่วยองค์กรให้ดีขึ้นดีขึ้นไปใช่ไหมครับ แต่เมื่อ คำสั่งของเขาออกมา แล้วมันไม่ได้มีอะไรเกี่ยวข้องกับ mission หรือความรับผิดชอบในสายงานเรา ผมก็จะไอ้คำว่า blind loyalty เนี่ยมันก็จะ เข้ามาในหัวสมองเราว่าเราจะไม่สามารถทำเป็นไม่รู้ไม่เห็น เชื่อในสิ่งผิดๆเราทำไม่ได้ครับ เพราะว่าเรารู้เลยว่าเมื่อความจงรักภักดีหรือว่าคำสั่งที่เขาสั่งมาเนี่ยมันออกนอกเส้นนอกทาง เราก็จะยึดมั่นที่จุดประสงค์ขององค์กร ก็คือดูแลพี่น้องประชาชนและความถูกต้อง เราจะวิ่งเข้าหาตรงนั้นทันทีครับ คือทหารทุกคนจะถูกฝึกมานะครับ ถ้าคุณทำเป็นไม่รู้ไม่เห็น คุณก็มีความผิดเท่ากับคนที่กระทำเราจะปลูกฝังน้องๆ ตั้งแต่เขาเข้ามาช่วง8อาทิตย์แรกเนี่ยเราจะสอนเขาเลย เพราะฉะนั้นเราสอนให้เขาพูด เราสอนให้เขาฟ้อง เราสอนให้เขาอย่าอยู่นิ่ง เพราะว่าคุณอยู่นิ่งอ่ะคุณก็คือตัวปัญหา เจอปัญหาให้ฟ้อง แล้วก็ต้องบอก คือสิ่งที่จ่า ขอพูดในประสบการณ์ตัวเองนะครับ มันมีอยู่ 5 อย่าง แล้วก็เป็นสิ่งที่จ่าสอนให้ลูกน้องตลอดไปก็คือ 1 คือ mission accomplished ก็คือเป้าหมายขององค์กรต้องมาก่อนนะครับ 2 leading change leading change ก็คือเป็นผู้นำในสภาพแวดล้อมที่เปลี่ยนทั้งในกองทัพและนอกกองทัพ อันที่ 3 leading people ก็คือการเป็นผู้นำให้กับคนที่ทำงานให้กับเรา working with people ก็คือเราต้องรู้การทำงานกับลูกน้องเราหรือคนที่เราทำงานด้วย และอันสุดท้ายคือ resource stewardship ก็คือว่าให้คุณค่ากับอุปกรณ์ทุกอย่างที่เอื้ออำนวยในการทำงานของเรา แล้วมันมาตรงกับตรงที่ว่า leading change leading change ก็คือว่าการปรับเปลี่ยนโครงสร้างของกองทัพเปลี่ยนทุกๆวัน อาจจะเปลี่ยนพรุ่งนี้พรุ่งนี้อาจจะเปลี่ยนอีกละโควิด -19 มามีคำสั่งเราต้องทำตาม คราวนี้เนี่ยถ้าเรามามองกันดูว่าแล้วมันมาตรงอะไรกับคำถาม สภาพแวดล้อมของข้างนอกอย่างเช่น equal opportunity หรือว่าความเท่าเทียมกัน มันมีการประท้วงมี movement ต่างๆ เกิดขึ้นตลอดมาร์ตินลูเทอร์คิงสู้เพื่อ human right ในการมาประท้วงพี่น้องชาวแอฟริกันอเมริกันก็มีความเท่าเทียมกันเพิ่มมากขึ้นมากขึ้น 10 ปีเมื่อก่อน LGBT ก็มาประท้วงออกเสียงจนทางรัฐบาลรับฟังและปรับเปลี่ยนหลายๆอย่างจนทำให้เราเห็นจนปัจจุบันนี้หญิงกับหญิงสามารถแต่งงานกันได้ชายกับชายสามารถแต่งกันได้เอเชียนต่างๆสีผิวต่างๆก็มี movement ต่างๆแล้วก็ความเท่าเทียมกันกลับมาดูกองทัพกองทัพก็ต้องปรับเปลี่ยนกับคำว่า leading change ข้างนอกเปลี่ยนเราก็ต้องเปลี่ยนตามเพราะเราพร้อมเพราะเรายึดมั่นคำว่ามนุษย์คำว่าเท่าเทียมกันกับการที่เป็นมนุษย์คุณค่ากับคำนี้คุณให้คุณค่ามันมากน้อยแค่ไหนแล้วผมก็20ปีที่เป็นมานี้ไม่เคยผิดหวังเลยกับคำคำนี้กับการที่ความเท่าเทียมกันของการเป็นมนุษย์กองทัพให้โอกาสกับมนุษย์อย่างเราและจะได้อยู่ในช่วงที่กองทัพปรับเปลี่ยนเพราะเมื่อก่อนมันมี policy เขาเรียกว่า don't ask don't tell don't ask don't tell ก็คือว่าถ้าคุณเป็นเกย์หรือเลสเบี้ยนขอให้คุณอย่าบอกเรา คุณอย่าบอกเราเราก็จะไม่ไล่คุณออกแต่คุณแสดงตัวเมื่อไหร่ผมต้องไล่คุณออกนะแต่โดยการที่ประท้วง movement เปลี่ยนแล้วก็กฎหมายต่างๆในอเมริกาเปลี่ยนเราก็ต้องเปลี่ยนด้วยจนเดี๋ยวนี้หญิงกับหญิงชายกับชายเข้ามาในกองทัพเหมือนคนธรรมดาชายกับชายสามีกับสามีที่อยู่ที่บ้านเขาก็ได้สวัสดิการครบพร้อมหมดกองทัพเปิดแขนอ้ารับยินดีต้อนรับทุกท่านครับ ไม่มีครับไม่มีทางกองทัพไม่ห้าม ว่าคุณจะชอบใครคุณจะเลือกใครแต่สิ่งหนึ่งที่เขาเขียนเป็นลายลักษณ์อักษรเลยนะครับ ขอให้คุณอย่าแสดงออกเมื่อคุณอยู่ในเครื่องแบบพอคุณอยู่นอกเครื่องแบบคุณจะไปบอกคุณรักใครชอบใครตามสบายแต่ถ้าคุณอยู่ในเครื่องแบบอยู่ในพื้นที่ข้าราชการคุณต้องทำงานอยู่ตรงนั้นมันก็จะมีกฎหมายถ้าอย่างกับนายพลของอเมริกาออกไปอะไรเงี้ยมันจะมีกฎหมายตรงที่ว่าเขาจะไม่สามารถเล่นการเมืองประมาณ3หรือ4ปีหลังจากออกไปแล้วอะไรเงี้ยอันนี้นี่จ่าไม่แน่ใจว่ากี่ปีแต่มันมีกฎหมายตรงนั้นอยู่นะครับว่าห้ามเล่นการเมืองหลังจากปลดทหารไปแล้ว3หรือ4ปีประมาณนี้ครับออกความคิดเห็นไม่ได้ถ้าอยู่ในเครื่องแบบ ตามที่จ่าเข้าใจนะจ่าว่า IO ก็มาจากงานที่จ่าทำเนี่ยแหละ
อืม
เอาจริงๆเพราะว่าเราต้องเข้าใจว่าน้องๆพวกนี้อะไรที่จะจูงใจให้เขาเชื่อในสิ่งที่กองทัพมีให้เขาได้ข้อมูลอะไรที่เขาจะชอบที่จะทำให้เขามาศึกษาการเป็นทหารแต่เราใช้ไปในทางที่ดีนะแต่การที่เอาไปใช้อย่างอื่นเนี่ยอันนี้จ่าไม่รู้นะครับแต่ว่า
อืม
IO เนี่ยก็ถ้าจากที่จ่าอ่านและเข้าใจมา IO ตรงนี้ ก็คิดว่าคงมาจากอเมริกาเนี่ยแหละแล้วก็ไม่แปลกมากเพราะว่า IO เนี่ยถ้าเราเทียบกันแล้วเนี่ยบริษัทยักษ์ใหญ่ทุกคนเขาก็ทำก็เหมือนการตลาดนั่นแหละคือกองทัพจะกลัวนักข่าวมากครับผมเพราะฉะนั้นเขาก็เลือกที่จะไม่ใช้ไปในทางที่ผิดไม่เคยมีไม่เคยเห็นว่าไป
เรียกว่ามี
มันก็คงอาจจะมีอะไรอย่างเงี้ยครับอันนี้คงจะมีนะแต่จ่าก็คงไม่รู้อะไรมากตรงนี้นะครับแต่ว่าจะให้หน่วยนี้ไปทำ IO เนี่ยไม่มีอันนี้ไม่มีแน่ๆ คือแบบนี้ครับเราต้องทำความเข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้นสงครามเวียดนามเวียดนามเป็นสงครามที่เหมือนถูกออกแบบเพื่อไม่ให้ชนะอยู่แล้วเมื่อประชาชนไม่เห็นด้วยรัฐบาลก็ทำอะไรยากรู้ไหมครับว่าช่วงสงครามเวียดนามมีการประท้วงหน้าไวท์เฮาส์เนี่ยคืออย่างเราเห็นกันในรูปตามประวัติศาสตร์พี่น้องที่มากันร่วมใจมาเพื่อเรียกร้องให้ทางรัฐบาลถอนทัพออกมาจนสุดท้ายเนี่ยรัฐบาลก็ไม่สามารถต้านทานได้แล้วก็ช่วงสงครามนั้นก็เป็นความเชื่อตรงที่ว่าส่งพี่น้องอเมริกันไปทำไมไม่ใช่สงครามเราแล้วก็ได้มีคนหนีการเกณฑ์ทหารเยอะมากๆหนีไปแคนาดาหนีไปนอกประเทศเพื่อไม่อยากไปเกณฑ์ทหารเพราะว่าเขาไม่อยากไปเวียดนามทำไมถึงยกเลิกอันนี้คือสิ่งที่จ่าเข้าใจนะครับมันอาจจะไม่เป็นคำตอบที่เป็นทางการเพราะว่าความต้องการของประชาชนต่อเนื่องจากการประท้วงสงครามเวียดนามและสิ่งที่เกิดขึ้นในการที่คนไม่อยากเกณฑ์ทหารกันหนีต่างๆนานาเพื่อไม่อยากเกณฑ์ทหารมันเลยทำให้ถึงจุดเปลี่ยนอเมริกาควรที่จะยกเลิกการเกณฑ์ทหารและก็ได้เกิดขึ้นมาครับผม นี้ไม่มีเลยครับก็อย่างที่เราเห็นกันได้กองทัพอเมริกาก็ถือว่าเป็นกองทัพที่เดินไปข้างหน้าแล้วก็ยิ่งแข็งแกร่งขึ้นมันพูดยากนะกับเทียบว่าเกณฑ์ทหารช่วงนั้นกับช่วงนี้อันไหนมันดีกว่ากันเพราะว่าเราจ่าไม่เคยมีประสบการณ์ตรงนั้นเราจะไปพูดตรงนั้นมันก็ยากแต่ถ้าพูด ในตำแหน่งนี้และวินาทีนี้ที่จ่าเป็นอยู่และทำงานตรงที่หาคนเข้ามาเป็นทหารจ่าเชื่อว่ามันมีประสิทธิภาพตรงที่ว่าน้องๆทุกคนเต็มใจเข้ามาเป็นทหารเขาเต็มใจที่จะมาปกป้องธงชาติอเมริกา13แถบฟ้าแดงขาวและก็50ดาวน้องๆพร้อมใจที่จะมาปกป้องอเมริกาอันนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีมากเขาไม่ได้ถูกหลอกมาเขาไม่ได้ถูก บังคับให้มาเป็นทหารเขาเลือกที่จะมาสมัครและเขาเลือกที่จะมาปกป้องอเมริกาครับ จะได้ตั้งสมาคมเล็กๆนะครับก็ตอนนี้มีประมาณ100กว่าชีวิตครับในกองทัพยังถือว่าน้อยอยู่ครับเป็นคนไทยครับอเมริกันเชื้อสายไทย คือยังไงอะผมคิดว่าอเมริกาก็เป็นประเทศที่ผมว่าทุกๆประเทศอะเป็นประเทศที่ยังต้องเรียนรู้อะไรหลายอย่างก็อเมริกาก็เรียนรู้อะไรหลายอย่างไปทุกวันนี้เหมือนกันมันไม่มีใคร perfect แต่เรากองทัพเราไม่ได้หิวสงครามเราไม่อยากทำสงครามเราอยากกลับบ้านเราอยากนอนอยู่กับคนที่เรารักเราอยากอยู่กับลูกเรานะครับเรา แต่ถ้าเราไม่ไปทำเราไม่เข้าไปช่วยหรือว่าไม่ไปเข้าไปยุ่งอะไรเงี้ยใครจะทำครับ